เราก็มาดูคำสั่งถัดไปนะครับ ก็คือคำสั่ง Trim Sheet ในหัวข้อนี้เราอาจจะสามารถใช้คำสั่งตรง Home More แล้วก็เลือกไปที่ Trim Sheet หรือจะใช้คำสั่งในเมนู Insert Com Trim นะครับ แล้วก็ Trim Sheet ได้นะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยเราต้องการที่จะตัดผิวออกมาเหมือนเป็นไฟหน้ารถยนต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเลือก along vector along vector ก็คือให้มันทิศทางของตัวเส้นนี้ที่มันจะ project มาในทิศทางที่เป็นลบ z ก็ project ของที่เราจะเลือกให้มันฉายลงมาเหมือนกับเอาไฟฉายฉายเส้น เงาตกกระทบที่ผิว surface ตรงไหนก็ตัดทิ้ง หัวข้อ region ตรงนี้ก็คือเลือกเป็น keep ความหมายก็คือว่า target เนี่ยตอนที่เราเลือกถ้าเราเลือกตรงกลางนะครับ ผิวบริเวณตรงนี้ให้เก็บ แต่ถ้าเกิดเราไปเลือกอยู่ในโซนด้านในเนี้ยแล้วเลือก keep ก็แปลว่าให้เก็บเก็บเฉพาะอันนี้ที่เหลือลบทิ้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะตอนเลือก target เนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึง ให้เลือกโซนที่เราที่จะเก็บเอาไว้ถ้าเกิดเราจะเลือก keep ก็กด option ว่าเราจะเลือก target ตรงนี้นะครับ boundary ก็คือเลือกตัวขอบเส้นสีเหลือง เมื่อเลือกเสร็จแล้วสังเกตว่ามันก็จะ project ลงไป เราสามารถทำการ preview นะครับดูว่ามันจะตัดออกมาเป็นรูปหน้าตาแบบนี้ ก็โอเคนะครับ อันนี้ก็คือคำสั่ง Trim Sheet เราอาจจะใช้ Surface เลือก Surface เป็นตัว trim ตัดออกก็ได้นะครับ หรือว่า Trim Sheet เนี่ยพิมพ์เส้นแล้วก็ project เส้นลงไปเพื่อทำการตัดก็ได้เหมือนกัน